เห็นไหมครับพอที่เราเงียบปุ๊บเราก็จะได้ยินเสียง นก เราต้องพยายาม บางโอ้ในนี้มี แปลกเหมือนกันครับที่ผม มาหลายครั้งหลายหลังนี่ จะเห็นสภาพจอมปลวก ฝั่งตรงนี้ก็เป็นจอมปลวกเช่นกันครับ เพราะว่า ไม่มีคนอยู่ วงกบ ผุไปตามกาลเวลาครับ ตรงนี้ผมสันนิษฐานว่าเป็นเตียงนอนเขาทำเป็นเตียงนอนครับ ต่อด้วย ไม้ไผ่ขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็น หัวเตียง แล้วก็ใช้ไม้ไผ่นี่ พาดพาดพาด ถ้าเราถ่ายตัวนี้นะครับ สภาพตอนกลางคืนนี่ถ้าเห็น คนมายืนโผล่ตรงหน้าต่างนี่ มีหวังวิ่งไข้หัวโกรนครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ ป่าเขาลำเนาไพรครับพอดีผมได้ เดินทางผ่านมาจุดนี้ครับ แต่ก่อน ผ่านมาหลายครั้งแต่ไม่เคยเห็นบ้านหลังนี้ครับเนื่องจากว่า มีป่า รกครึ้มแต่ตอนนี้เขาได้ไถ ไถไล่ไถอะไรออกก็เลยทำให้โอกาส ทำให้ผมได้มีโอกาสมองเห็นบ้านหลังนี้ครับซึ่งซ่อนอยู่ใน ป่าเขาแห่งนี้ครับเป็นบ้านร้าง เราไปดูสภาพบรรยากาศบ้านหลังนี้ด้วยกันครับ ครับผมบริเวณบ้านหลังนี้ก็ แต่ก่อนปกคลุมไปด้วย ผืนป่า ตอนนี้เขาได้ไถ ไถไร่ก็เลยทำให้เราได้มองเห็นนะครับ บริเวณทิวเขาโดยรอบ ด้านหลังก็เป็นภูเขาแล้วก็เป็นลำห้วยครับ นี่ครับผม แต่ก่อน จะมองไม่เห็นแบบนี้ สภาพเหมือนจะเป็นบ้าน บ้านเรือนไทยสมัยเก่าๆนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ไม่ได้มาลบหลู่สถานที่เพียงแต่ว่ามาถ่ายทำให้ ท่านผู้ชม ได้ชมบรรยากาศไปพร้อมกับผมครับ บ้านลั่นครับ สภาพของว่าบ้านไม้เนี่ย เราจะต้อง เอานี่ตีเข้าไปนะครับเนื่องจากรก แสดงว่าพื้นชั้นล่างนี่ตรงนี้เป็น เป็นเสาเอกครับ อันนี้เริ่มที่จะเป็น จอมปลวก รอยหน้าต่าง มันจะเป็นบ้านแฝดต่อต่อกันครับ บ้านหลังแฝดดูสิครับนี่ สภาพหน้าต่างข้างบนนี่ครับ เฮ้ยทำไมมันลั่นอยู่เรื่อยๆครับผมแปลก แสดงว่าพื้น พื้นชั้นสองหายไป ประมาณสิบสิบกว่าต้นครับ เห็นไหมครับพอที่เราเงียบปุ๊บเราก็จะได้ยินเสียง นก เราต้องพยายาม บางครั้งเราก็กลัวที่จะมีคน คนอยู่ครับ โอ้ในนี้มี แปลกเหมือนกันครับที่ผม มาหลายครั้งหลายหลังนี่ จะเห็นสภาพจอมปลวก ฝั่งตรงนี้ก็เป็นจอมปลวกเช่นกันครับ เพราะว่า ไม่มีคนอยู่ วงกบ ผุไปตามกาลเวลาครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่สถานที่แล้วก็ ไม่ได้ท้าทายเลยนะครับผมขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางแล้วครับ สังกะสีตรงนั้นก็เป็นรูโบไปแล้วครับ ตรงนี้ผมสันนิษฐานว่าเป็นเตียงนอนเขาทำเป็นเตียงนอนครับ ต่อด้วย ไม้ไผ่ขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็น หัวเตียง แล้วก็ใช้ไม้ไผ่นี่ พาดพาดพาด ตอนนี้ผุไปแล้วครับผม ผมเลยอยากอยู่เฉพาะข้างนอกนะครับ บางครั้งกลัว พวกสัตว์เลื้อยคลาน สังกะสีทะลุ เราไปดูอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้คือ ห้องน้ำนะครับผม นี่คือห้องน้ำเก่า มีเฉพาะ โถส้วม สาย สายสลับใช้ดูดน้ำ เสาส่วนมากก็จะเป็นเสา ไม้แก่นร่อนทั้งต้นครับแล้วก็มา ก็น่าจะประมาณสัก สิบกว่าปีได้นะครับผมว่าบ้านหลังนี้ ก็ถือว่า นี่ครับ วงกบ อืม ถ้าเป็นกลางคืนนี่ผมว่า สยองเหมือนกันนะครับ สภาพด้านข้างบ้าน ก็จะ เป็นพวกไม้พวกเวลาเขาไถไล่ก็จะดันออกมามันจะมาอยู่แบบนี้ครับ อุ้ย เกี่ยว อุ้ย พื้นนี่ก็จะเป็นพื้นดินครับ เขาไม่ได้ ทำแบบขัดมัน อันนี้ก็ เป็นทั้งดินเป็นทั้งจอมปลวกครับ ตะวันใกล้จะตกดินตอนนี้เป็นเวลา เกือบเกือบสิบเจ็ดนาฬิกาครับผม นี่คือทำให้ดู สภาพ บริเวณโดยรอบก่อนครับผม เดี๋ยวถ่ายทำบริเวณ ด้านนอกให้ดูอีกรอบครับ ดีนะครับที่ เขาได้ ไถไล่ออกไปหมดแล้วครับ เหลือแต่สภาพบ้านที่เป็นแบบนี้ อู้ถ้ามาดูฝั่งนี้ก็ วังเวงชอบคนเหมือนกันครับ ดูเลยครับผม นี่เป็นสภาพ ด้านข้าง อันนี้เคยเป็น ต้นไม้ใหญ่ครับเขาก็เลยตัด ตัดต่อทิ้งถ้า ถ้าไม่ตัดทิ้งนี่ผมว่า จะขึ้นครึ้ม ดูยาวๆไปพร้อมกันครับผม สภาพเหมือนเป็นบ้านแฝด สองชั้น แต่ว่าพื้นชั้นสองหายไปหมดแล้วครับ ด้านหลังภูเขาได้เป็น ลำธารคลองน้ำนะครับ จะบางทีก็จะเป็นที่อยู่ของพวก นกพิราบ เห็นไหมครับพอดี ถ้าเราถ่ายตรงนี้ ถ้าเราถ่ายตรงนี้นะครับ สภาพตอนกลางคืนนี่ถ้าเห็น คนมายืนโผล่ตรงหน้าต่างนี่ มีหวังวิ่งไข้หัวโกรธครับ ตรงด้านหลังนี่เข้าไปไม่ได้นะครับ มีโอกาสที่จะ เจอพวกงูพวก ผมพยายามที่จะ เดินรอบบ้านเพื่อให้ผู้ชมได้เห็นทุก มุมทุกสัดส่วนครับ นี่ครับเห็นไหมว่า ทรงนี้คือเป็นทรงบ้านแฝด ดูด้วยความคลาสสิกครับ เพราะบางทีก็ผมว่าการมาถ่ายบ้านเก่าบ้านร้าง มีความคลาสสิกมีความเป็น มนต์ขลังอยู่ในตัวครับ นี่ครับผมก็ หันมาดูฝั่งนี้อีกรอบเนื่องจากว่า ฝั่งด้านโน้นคือ ไม่สามารถที่จะมองเห็น ถนัดเนื่องจากแดดส่อง ผมจะพยายามที่จะถ่ายหลายๆมุมครับผม พยายามที่จะถ่ายหลายๆมุมให้ ผู้ชมได้สังเกต ไปพร้อมกับผมครับบางคนก็เวลาดูผ่านกล้องบอกว่าเห็น เห็นแบบนั้นเห็นแบบนี้แต่ว่า เวลาผมไปถ่ายจริงๆก็ปกตินะครับ เพราะบางครั้งผมจะใช้วิธี มองผ่านโทรศัพท์ ฝั่งนี้ผมว่ารู้สึกว่ามี มีมนต์ขลังมากเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอขอบคุณ เจ้าที่เจ้าทางนะครับเจ้าของสถานที่ ที่ทำให้ผมถ่าย สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผมสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ